ผลสำรวจจากศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ TMB ถึงตัวเลขความเชื่อมั่นผู้ประกอบการธุรกิจ SME ขนาดย่อม ปัจจุบันอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ถือว่าอยู่ในระดับต่ำ และไม่สดใสต่อการทำธุรกิจมากนัก เพราะได้รับผลกระทบจากปัญหาทางการเมือง รวมถึงเศรษฐกิจในประเทศที่การบริโภคและอุปโภคชะลอตัวลง แม้เศรษฐกิจโลกดีขึ้น เอื้อต่อการส่งออก แต่ก็ยังไม่ใช่แรงขับเคลื่อนหลักที่ทำให้ภาคธุรกิจปรับตัวดีขึ้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเครื่องใช้ไฟฟ้า สินค้าคงทน สินค้าเกษตร ที่ชะลอการขยายตัว เนื่องจากประชาชนชะลอการจับจ่ายใช้สอย ขณะเดียวกันธุรกิจที่ยังสามารถขยายตัวได้คือ ธุรกิจเกี่ยวข้องกับการส่งออก เช่น อิเล็กทรอนิกส์ ยานยนต์ เคมี รวมถึงวัสดุก่อสร้าง
ครับก็ภาพรวมของธุรกิจ SME ขนาดย่อมในปีนี้นะครับก็ โดยเริ่มต้นปีมาก็ได้รับแรงกดดันพอสมควรนะครับจากเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองนะฮะโดยที่จากที่เราสำรวจมาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าผู้ประกอบการที่อยู่ในเขตจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับก็ได้รับความ ได้รับผลกระทบแล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับปัจจัยทางการเมืองมากกว่าผู้ประกอบการในจังหวัดอื่นๆ นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยในปีนี้เราก็ยังเห็นแนวโน้มของเศรษฐกิจที่ ชะลอต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะของเศรษฐกิจภายในประเทศในขณะที่การฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกก็ยังเป็นไปอย่างเปราะบางนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้จะทำให้ธุรกิจ ส่งออกในปีนี้เนี่ยภาพรวมดูดีขึ้นบ้างนะครับแต่ก็คงไม่ ดีขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับจนทำให้ ก็มีความกังวลเหมือนกันว่าเรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจในปีนี้นะครับโดยเฉพาะกับผู้ประกอบการ SME นะครับก็จะมีความลำบากบ้างหลักๆตอนนี้เนี่ย เป็นธุรกิจทางภาคการส่งออกนะครับก็ หลายๆคนยังให้ความสำคัญในเรื่องของการส่งออกในปีนี้อยู่นะครับ ทางภาคการส่งออกก็ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับจริงๆทางด้าน อุตสาหกรรมยานยนต์ปิโตรเคมีพวกนี้ก็เป็นอุตสาหกรรมที่ยังส่งออกได้ต่อเนื่องนะครับทางด้านวัสดุก่อสร้างอุตสาหกรรมเชื่อว่าทางภาคการส่งออกน่าจะดีขึ้นแต่ว่าก็จะได้รับผลกระทบบ้างจากการชะลอตัวทางเศรษฐกิจกับเรื่องของการลงทุนภาครัฐที่จะหายไปในปีนี้นะครับในขณะที่ อุตสาหกรรม เช่นทางด้านพวกอาหารนะครับ บางส่วนก็ยังได้รับผลกระทบจากโรคตายด่วนในอุตสาหกรรมกุ้งอยู่นะครับแต่ก็จะมีปัจจัยบวกเพิ่มขึ้นมานะครับจากการที่สามารถส่งออกไปที่ญี่ปุ่นได้เป็นครั้งแรกครับในรอบหลายปี
สำหรับผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบในขณะนี้ ยังไม่ควรลงทุนในสินค้าใหม่ และควรใช้โอกาสในการพัฒนาสินค้าให้เท่าเทียมกับคู่แข่ง และเพิ่มมูลค่าของสินค้า และควรบริหารสภาพคล่องอย่างระมัดระวัง ซึ่งหากมีปัญหาควรเดินเข้าไปคุยกับธนาคาร ที่เราขอสินเชื่อ เพื่อไม่ให้มีปัญหาลุกลาม นอกจากนี้ควรมองหาตลาดใหม่ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ที่มีการขยายตัวทางธุรกิจถึงปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ สะท้อนให้เห็นว่ามีการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง
ถ้าดูเรื่องของตลาดใหม่ที่น่าสนใจในตอนนี้เนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของการค้าชายแดนนะครับเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญมากขึ้นนะครับอันนี้ไม่ใช่ในเฉพาะธุรกิจ เอส เอ็ม อี อย่างเดียวแต่ในธุรกิจใหญ่ด้วยนะครับการไปทำตลาดในประเทศ ซี แอล เอ็ม วี นะครับเป็นเรื่องที่ ต้องให้ความเร่งด่วนนะครับในการดำเนินการตรงนี้เพราะจะสามารถช่วยเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับอุตสาหกรรมภาคส่งออกของเราได้ด้วยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ในปี สองห้าห้าหก นะครับการส่งออกไปประเทศ ซี แอล เอ็ม วี นะครับก็ขยายตัวได้ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเป็นปีที่การส่งออกรวมเนี่ยไม่ได้ขยายตัวเลยก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางประเทศ ซี แอล เอ็ม วี นะครับกัมพูชาลาวพม่าเวียดนามที่ยังขยายตัวได้ต่อเนื่องครับ ครับปัจจัยเสี่ยงโดยเริ่มต้นเนี่ยนะครับที่ต้องระวังที่สุดก็ยังเป็นเรื่องของ ที่มาจากความขัดแย้งทางการเมืองนะครับซึ่งตัวนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าส่งผลกระทบต่อทางภาคธุรกิจนะครับแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยช่วงนี้ก็ยังแนะนำให้ผู้ประกอบการนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการต้องระวังเรื่องของกระแสเงินสดและสภาพคล่องนะครับที่ หมุนเข้ามาในธุรกิจอยู่นะครับ แนะนำให้พูดคุยนะครับกับคู่ค้าของธุรกิจตัวเองให้บ่อยนะครับมีการสื่อสารอยู่เรื่อยๆรวมถึงสื่อสารกับธนาคารของตัวเองด้วย นะเพราะว่าเรื่องของการบริหารจัดการสภาพคล่องเนี่ยในปีนี้ก็จะเป็น ปัจจัยที่คาดเดายากนะครับเพราะเราไม่ทราบเลยว่า เหตุการณ์ทางการเมืองหรือการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจเนี่ยนะครับจะส่งผลกระทบต่อคู่ค้าของเรายังไงบ้าง